Low battery.
It should be.
Yeah. วันนี้ป้าแก้วเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะคะ น้องท่านนี้ส่งเข้ามานะคะ บอกว่ามีแฟนชาวเยอรมันนะคะ อยู่กินด้วยกันมา 10 ปี เขาให้ใช้เดือนละ 20,000 บาทเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าหอลูกค่ากินที่โรงเรียนแทบจะไม่พอ แต่เธอก็ยอมทุกอย่างนะคะ คือถ้าสามีไม่พอใจไม่อะไรก็จะดุก็จะว่าเอา แล้วเป็นฝรั่งค่อนข้างที่ไม่อยากจ่ายนะคะ ผู้ชายอายุ 73 ปี เธออายุ 51 ปีนะคะ ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำว่าจะหาคนใหม่ได้ไหม เพราะว่าเขาไม่เคยขอแต่งงานเลย แล้วก็อยากขอเงินเดือนเดือนละ 2,000 บาทเข้าบัญชีตัวเอง เขาก็ไม่ให้นะคะ เธอบอกว่าเธอไม่มีเงินในบัญชีเลยเครียดมากนะคะ ถ้าเขาเป็นอะไร เธอก็จะไม่ได้เงินเลย เธอบอกนะคะ สุดท้ายก็คือขอบคุณนะคะ เธอบอกว่าก็เหมือนกับว่ามีแฟนต่างชาติคนเนี้ยนะคะ เขาไม่เปย์เขาไม่อะไรเลย แล้วเขาก็แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าแก้วถามไปแล้วเขาจะตอบมาหรือเปล่านะคะก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้ป้าแก้วก็เลยถามไปว่า อยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ เธอก็เลยตอบมาว่าอยู่ไทยนะคะ ไม่เคยได้ไปเมืองนอกเลย ส่วนลูกเป็นลูกของเธอเองนะคะ เป็นลูกติดของเธอ เรียนอยู่ปี 3 แล้ว อายุ 21 ปี เธอบอกว่าเธอนอนคนเดียว 2 ปีมาแล้ว คือแยกห้องนอนนะคะ กับสามี แล้วก็เขาเคยเหมือนพลั้งมือนะคะ กับเธอ 2 ครั้งเมื่อปีที่แล้ว คือประวัติของผู้ชายคนนี้ก็คือเขาเคยแต่งงานมาแล้วที่ประเทศเขาแล้วก็เมียเขาเสียนะคะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องบำนาญอะไรก็คือถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ คือยังไงก็ไม่ได้เงินบำนาญต่อจากเขาหรือเงินบำนาญแม่ม่ายนะคะ เอาง่ายๆนะคะ ลูกเรา นะคะ เขาให้เดือนละ 20,000 20,000 นั่นคือให้คุณบริหารจัดการ นะคะ ไม่ใช่ให้คุณเอาไปให้ลูกเราเข้าใจนะคะป้าแก้วเข้าใจอยู่ว่าการที่แต่งงานกับต่างชาติเนี่ยก็คือต้องการให้เขามา support เขาอะไรนะคะเรา แต่เดือนละ 20,000 เยอะอยู่นะคุณจริงอยู่ว่าค่าใช้จ่ายของลูกลูกอายุ 21 นะคะเขาเรียน เขาจะต้อง หางานพิเศษทำไปด้วยนะคะไม่ใช่รอแบมือขอเงินแต่จากแม่ซึ่งแม่ก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรนะคะอยู่กับแฟนต่างชาติ แล้วคุณไปขอเพิ่มอีก 2,000 มันไม่ใช่นะคะคุณสามารถบริหารจัดการในเงิน 20,000 ที่เขาให้คุณมาได้ นะคะ เหลือเก็บจากตรงนั้นก็ได้ไม่ใช่ 20,000 คุณให้ลูกหมดแล้วนะคะ ป้าแก้วเข้าใจนะคะว่าเงิน 20,000 ของบางคนของบางครอบครัวอาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าบริหารจัดการดีๆพอนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารในบ้านฝรั่งเขาก็รับผิดชอบหมดนะคะ ไอ้การที่อยู่ด้วยกันนานมา10 ปี มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่ความสวีทความอะไรมันจะลดน้อยถอยลงนะคะ ยิ่งฝรั่งอายุเยอะๆนะคะ เขาก็จะมีเรื่องตะมุตะมิ <laughs> นะคะป้าแก้วเข้าใจเพราะว่าสามีป้าแก้วนี่ก็70 กว่านะคะ ก็ตะมุตะมิเหมือนกันนะคะเขาก็จะบ่นนะคะแต่เขาไม่ได้หมดบ่นให้ป้าแก้วเขาก็จะบ่นนู่นบ่นนี่บ่นดินฟ้าอากาศบ่นอะไรไปเรื่อยนะคะนิสัยด้วยนิสัยของคนแก่นะคะวัยทองเขานะคะ เราต้องเข้าใจเขาส่วนการแยกห้องนอนบางคู่เขาก็แยกห้องนอนกันนะคะ แต่ป้าแก้วไม่เข้าใจสาเหตุว่าทำไม คุณถึงต้องแยกห้องนอนกับเขาไม่พอใจไม่อะไรหรือเปล่าคือผัวเมียกันนะคุณต้องคุยกันอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่า ถ้าคุณอยากเลิกกับเขา ต้องถามตัวเองก่อนว่าอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีเขานะคะแล้วการที่จะหาคนมา support เราสมัยทุกวันนี้มันไม่ง่ายนะคะมันไม่ง่ายป้าแก้วบอกเลย นะคะ ก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณนะคะป้าแก้วก็ให้คำแนะนำได้เท่านี้คือลองปรับมุมมองในการใช้ชีวิตดูนะคะ กับปรับการใช้ชีวิตการใช้เงินนะคะ การที่อยู่เมืองไทยได้ผัวฝรั่งเราไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องทำตัวรวยหรืออะไรนะคะ คือทำตัวธรรมดาเนี่ยมีไม่มีก็เรื่องของกูคือไม่สนชาวบ้านจะพูดยังไงก็ช่างนะคะ ตัดสังคมออกได้ก็ตัดนะคะอยู่แต่กับครอบครัวตัวเองเอาใจใส่สามีให้ดียิ่งขึ้นเราต้องมองย้อนกลับไปด้วยว่าเราดูแลเขาดีมากแค่ไหน นะคะ แล้ว เขาเกษียณนะคะเขาก็จะมีเงินแค่ในจำนวนจำกัดของเขา เขาจะไม่ได้เกินนั้นแล้วก็บอกได้เลยนะคะว่าฝรั่งที่อยู่นอกประเทศเนี่ย เขาจะได้เงินเกษียณใน rate ของนอกประเทศไม่ใช่ใน rate ที่เท่ากับในประเทศของเขานะคะ แล้ว มันจะไม่ขึ้นนะคะเงินบำนาญมันจะไม่ขึ้นเหมือนเงินเดือน คือสมมุติอ่ะคุณได้เดือนละแสนนะคะ100,000มันก็จะได้อยู่แค่ตรงนั้นนะคะเขาต้องบริหารจัดการในเดือนต่อเดือนชนเดือนไม่ใช่ว่ากูได้เงินมา100,000กูจะต้องใช้หมดอะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะคะ เขาต้องมีแบ่งเก็บบ้างแบ่งใช้บ้างเผื่อฉุกเฉินเผื่อป่วยเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยการเข้าโรงพยาบาลการอะไรเนี่ยอีกอย่างเขาอายุเยอะแล้วนะคะการเข้าโรงพยาบาลมันต้องใช้เงินเยอะนะคะคุณต้องคิดถึงข้อนี้ด้วยจริงอยู่ตอนนี้เขาสุขภาพดีนะคะ แล้วการที่ เขาเคยพลั้งมือกับคุณคุณบอกว่าปีที่แล้ว2 ครั้งคือมันต้องมีเหตุผลในการที่คนเรานะคะอยู่ดีๆจะมาทำอะไรเรามันไม่ใช่นะมันต้องมีเหตุ มาก่อนนะคะอาจจะทะเลาะกันมีปัญหากันหรือเปล่า นะคะ มันคนเราอยู่กันมา10 ปีนะคะมัน ความหวานมันไม่มีนะคะนอกจากเราจะเติมความหวานไปเรื่อยๆแล้วที่สำคัญไม่ใช่ลูกเขานะคะลูกเราเราเพิ่งอยู่กับเขามา10 ปีลูกเรา21 ปีแล้วถึงเรียนนะคะ21นี้สามารถทำมาหางานพิเศษทำได้แล้วนะคะ งานพาร์ทไทม์ก็ได้ ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ เอาละค่ะป้าแก้วก็แนะนำได้เท่านี้นะคะหวังว่า คุณคงจะเก็บเอาไปคิดแต่ป้าแก้วคิดว่าคุณคงจะได้คำตอบ อยู่แล้วเพราะในใจคุณต้องการที่ จะอยากหาใหม่นะคะอยากเลิกกับคนนี้ไปหาใหม่เพื่อที่จะหาคนมา support เรา มันไม่ง่ายนะคะป้าแก้วบอกตรงนี้เลยว่ามันไม่ได้หาง่ายๆเลย นะคะเอาละค่ะไปแล้ว